เอาเร่งเลย เที่ยวสิ อีกเที่ยวเร่งเลย แนะนำตัวเองฮะมาจากไหน
มาจากกรุงเทพครับผม
การควันดำนานหรือยัง
นนทบุรี นน ก็ อยู่กับเจ้าของเดิมก็น่าจะเป็นเดือนแล้วล่ะครับ แต่เนี่ยผมเจ้านายเขาเพิ่งให้รถมาผมก็เลยมาเช็ค
ครับ
ตรวจเช็คควันดำเขาโดนจับ
ติดตามโครงการมาจากไหน
ก็มาจาก YouTube ครับ
โดนจับควันดำยัง
ไอ้เจ้านายเขาโดนจับควันดำแล้วเขาเอารถยกรถให้ผม ผมก็เลยต้องเอาดู YouTube ว่าเช็คได้ที่ไหนมั่งเขาก็อยากให้ไป ไอ้ทำเกี่ยวกับหัวฉีดไปอะไรอ่ะ
ไม่ต้องทำเดี๋ยวล้างหัวฉีดก็หายแล้ว
ครับ
ชั่วโมงเดียวได้กลับบ้าน
ก็เลย ครับผมดูจาก YouTube อะไรโอ้โหคลิปของอาจารย์นี่เยอะมากก็เลย
ครับ
มาทำดูว่าเป็นยังไงมั่ง
เดี๋ยวตรวจสอบให้นะครับ
ครับผม
ครับ เบิ้ลเครื่องแรงๆครับเบิ้ลแรงๆเลย เบิ้ลเลยเบิ้ลแรงๆเลย การทดสอบ ควันดำครับหลังจากเข้าโครงการเสร็จเรียบร้อย อีกเที่ยวอีกเที่ยว ตอนนี้เหลือแต่เขม่าแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องไปแจ้งความ ควันดำหายไปแล้ว Isuzu มังกรทองนะครับหลังจากเข้าโครงการเสร็จเรียบร้อย ควันดำ ได้หายไปไหนไม่รู้นะตอนนี้ควันดำไม่มีแล้ว การขับขี่ทดสอบภาคสนามเป็นอย่างไรเราจะให้เจ้าของรถเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นไงฮะการขับขี่
ก็นิ่งขึ้นครับ นิ่งขึ้น พวงมาลัยหมุนง่ายขึ้น รถก็พุ่งขึ้น
ครับ
กว่าเดิมครับผม
เสียงเครื่องยนต์เป็นไงครับ
นิ่งขึ้นครับ
นิ่งขึ้น ควันดำหายยัง
หายแล้วครับผม
เดี๋ยวไปแจ้งความเลย <laughs> ควันดำหาย
<laughs> ครับผมหายแล้ว
การเดินทางมาครั้งนี้คุ้มค่ากับเวลาที่เดินทางมาเปล่าครับ
ครับผมคุ้มครับ
คุ้มนะ
ถือว่าคุ้มครับ
ถือว่าคุ้มเพราะหนึ่งควันดำหายอัตราเร่งดีขึ้น
ครับผม
ช่างเขาได้ทำอะไรเครื่องยนต์เราเปล่า
ไม่ได้ทำครับ
ไม่ได้ทำไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะ
ไม่ได้ปรับแต่ง
ทีนี้เราเชื่อหรือยังว่าควันดำสามารถกำจัดได้
ครับผม
แล้วทำให้ประหยัดน้ำมันด้วยนะเสียงเครื่องยนต์เงียบอัตราเร่งดีเลย
ครับผม
ควันดำหายครับ ฟังผู้นั่งทดสอบด้วยมีความคิดเห็นยังไงครับ
ครับก็รู้สึกว่าเครื่องมันยังในห้องเก๋งอะ จะเบาขึ้นครับผม
เบาขึ้น
ครับผม
เสียงเครื่องยนต์ยังเงียบขึ้นแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ครับ กำลังอัดจากกระบอกสูบ ที่เราเคลือบบ่าวาล์วไปแล้วไม่ย้อนเข้าท่อไอดี
ครับ
แล้วทำให้เราเหยียบคันเร่งเนี่ยน้อยลงเสียงเครื่องยนต์เงียบขึ้นแต่รถวิ่งเร็วกว่า
ครับ ครับ ครับ
ต้องเผื่อเบรกไว้ด้วยนะ
ครับผม
เวลายกคันเร่งรถไหลต่อป่ะ
ไหลครับไหล
ไหลใช่ไหม
ไหล
ปกติเรายกคันเร่งรถจะดึงต่ำลงมาแต่อันนี้มันยังพุ่งไปข้างหน้า
เหมือนเครื่องมันจะหนืดลงหน่อยหนึ่งตอนที่มานะครับ
ครับ
ตอนที่ทำแล้วก็ พุ่งดี
พุ่งดี อ้าวอยากฝากอะไรถึงสมาชิกที่ใช้รถมังกรทองเหมือนเราบ้าง ในกรณีวิ่งอืดควันดำ
อืม จัดเลยจัด
วิ่งอืดควันดำ
ก็รถที่ใช้อายุใช้งานแบบเยอะๆแล้วก็มาตรวจเช็คควันดำที่ ไอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับผม
ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะ หรือใน Facebook ชมรมรวมช่างด้วยใจ
ครับ
ชมรมรวมช่างซ่อมรถยนต์
ครับผม
เราจะมีอาจารย์ช่างทั่วประเทศคอยแนะนำให้
ครับ
ครับ วันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคมสิ้นเดือนนี้นะ เปิดดูสบายดีทีวี 8 มหานครออนทีวี
ครับ
ทีวีออนไลน์นะครับเราจะมีการถ่ายทอดสดโครงการ
ครับ
ให้ความรู้กับเจ้าของรถก็ดีช่างก็ดี เกี่ยวกับ
ควันดำ
การซ่อมรถยนต์ทั้งหมด เพื่อลดค่าใช้จ่าย
ครับ
คอยติดตามนะ วันอาทิตย์ที่ 31
ครับ นี่นะ
เดือนมีนาเนี่ย
ครับ
ครับอ้าวขอให้เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ